ของน่าจะหมดแล้วเพราะว่ายกถุงตังไปนี่แหละ
เชี่ยบทเพลงแห่งความตายสรรเสริญในพวกที่ไม่
มึงทำอะไรอะ มึงทำอะไร มึงทำอะไรลงไป มึงทำอะไร มึงทำอะไรลงไป
คือผมผมจะยกไปขายมันฟาดหัวพี่ที่ตาย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวพี่มานอนถึง
A few moments later.
ไปเรื่อยไปแล้ว
พีทดูดิ
ดีดดีดใหม่อยู่ดีๆก็ตาย